เคยคิดว่าดี แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ ไม่ได้บอกว่าอะไรไม่ดีนะครับ แต่แค่บอกว่าถ้าคุณเอาความคำว่ามั่นคงเข้าไป คนส่วนใหญ่เข้าไปเพราะคำว่ามั่นคง คนส่วนใหญ่ทำอาชีพเริ่มจากคำว่ามั่นคงอ่ะถูกต้องไหม อาชีพไหนจะทำให้ฉันมั่นคงมาก จริงไหม อืม อาชีพไหนจะทำให้เรารู้สึกมั่นคง เราจะเลือกอาชีพนั้น ในรูปแบบของเราก่อน ณ ช่วงวัยช่วงอายุ คำว่ามั่นคง คือถ้าเป็นราชการก็คือมี มี มีเงิน ตอน ตอนออก ผมใช้คำว่าตอนออกแล้วกันนะ ไม่อยากพิมพ์คำว่าเกษียณ หรือว่าบางคนพอพูดคำว่าเกษียณก็ต้องรอ หกสิบ รออายุเยอะใช่ไหม มีเงินตอน ตอน ตอนเลิกอะ ตอนเลิกทำ ใช้ขออนุญาตใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ตอนเลิกทำ เอ๊ะ รถผมร้อง แล้วก็อะไรอีก รักษาฟรี อ่า รักษาฟรี อืม แล้วอะไรอีก อะไรอีก อะไรอีก ใคร ใครช่วยบอกหน่อย ที่ ที่คุณอัชราที่พอคิดได้ พี่หงที่พอคิดได้ อะไรอีกครับ เออ มีหน้ามีตา อ่า อ่ะ ยอมรับ ยอมรับ ใช้คำว่ายอมรับ ใน ในบางที่ในต่างจังหวัดแล้วกัน นะครับ สังเกตเห็นไหม ขออนุญาตนะครับ สังเกตเห็นไหมว่า หนึ่ง เงิน ใช่ไหมครับ อันนี้ อันนี้รักษาคือสุขภาพ เห็นไหมครับ ยอมรับอัตตา ตัวตน ใช่ไหม อืม คราวนี้ สาเหตุที่เรายังรู้สึกว่ามันไม่มั่นคง เพราะเงิน เราเห็นบางคน เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ทำราชการ แต่ทำไมเขามีเงินเยอะกว่าฉัน ฉันก็อยากได้แบบนั้น อยากได้แบบนี้ ผมบอกเลยนะ ข้อได้เปรียบของคนทำราชการนะครับ คุณสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ แต่ข้อเสียเปรียบของคนทำราชการกับทำเอกชนนะครับ คุณจะโดนดึงให้เข้าไปอยู่ในรูปแบบที่ถดถอย เพราะด้วยรูปแบบการทำงานที่ใช้ระยะเวลาเขาปลูกฝังองค์กรมาเป็นร้อยเป็นสิบสิบปี ใช่ไหม เราก็เข้าไปเราก็ต้องแน่นอนครับ เราต้องเข้าตาหลิว เขาเรียกว่าอะไร ต้องหลิวตาตามอะไร หลีตาตามอะไรสักอย่าง แน่นอนเราต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน ถูกต้องไหม มันทำให้เราเลิกตัดสินใจ อืม อืม แล้วก็พลัง พลังน้อยลง อ่ะผมใช้ว่าน้อยลง การยอมรับว่าเราลดการตัดสินใจของเราลง ยอมรับว่าเราพลังน้อยลง มันคือการที่คุณมีสติสัมปชัญญะณขณะนี้ อ่ะคุณอัชราบอกถูกทั้งหมดเลยค่ะ แสดงว่ามีสติสัมปชัญญะ คุณสามารถตื่น ผมใช้คำว่าตื่นแล้วกันนะ แบบภายในได้ แต่คุณรู้ไหมคุณเสียการตัดสินใจ เสียพลัง คุณสูญเสียความเป็นมนุษย์ สูญเสียความ เขาเรียกว่าอะไร ความสนุกของคุณนะ คุณเข้าใจไหม เราเกิดมาเป็นคนเนี่ย ผมพูดเสมอนะ ขออภัยนะครับ ทุกคนเลยนะ ตา เราเอาไว้ดูสิ่งสวยงามธรรมชาติ ผมชอบพูดคำนี้มาก เราไว้ดูศิลปะ ไว้ดูสิ่งสวยงาม หู ไว้ฟังเสียงคลื่น เสียงนก เสียงดนตรีไพเราะ ปาก เอาไว้ลิ้มรส หรือสื่อสารคำที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นแง่บวกให้กับผู้คน ประสาทสัมผัสของเราทั้งหมด มันเป็นในแง่บวกหมดเลย ออกแบบมาแบบนี้ เราถึงอะไร รู้ว่าเพลงนี้เพราะหรือไม่เพราะ รู้ว่าสิ่งนี้สวยไม่สวย รู้ว่ารสอร่อยไม่อร่อย เห็นไหม เราเลยตัดสินได้ไง เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้ว ประสาทสัมผัสของเราถูกออกแบบมาให้สัมผัสแต่สิ่งดีๆ แต่ทุกวันนี้เรากำลังสัมผัสสิ่งแย่ๆด้วย เราเลยเริ่มรู้ละว่าเราอยู่ในแบบไหน ลองถามตัวเองดูว่าเราถูกลดการตัดสินใจแบบไหน พี่แจ็คบอกสูญเสียจิตวิญญาณถูกต้องครับ ผมมั่นใจครับคุณอัชราจะรู้สึกหรือคนที่เคยทำทั้งเอกชน ทั้งก็คือทำงานแหละเนาะ ไม่ว่าจะรูปแบบไหน ผมมั่นใจเลยว่าความมั่นคงของคุณ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อันนี้ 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 จริงๆแล้วมั่นคงเท่ากับ ความสุขกับอิสระ เคยถามตัวเองไหมว่ามียัง อิสระ คนทำอาชีพอิสระนะครับ อ่ะอย่างผม ผมก็อาจจะถือว่าตัวเองเป็นอิสระแล้วกัน แต่ผมก็ไม่รู้แหละ จะมีอิสระสองประเภทนะครับ อิสระสองประเภทคืออะไร ธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็คือค้าขาย ซึ่งผมทำแบบนั้นมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆ เพราะอยากอิสระมาก ภาพที่ผมเห็นวันนี้คือทุกอย่าง ที่ผมคิดเอาไว้ เมื่อเกือบสิบปีที่แล้วมันเป็นจริงหมด ผมเลยบอกว่ากฎแรงดึงดูดมันไม่เคยบิดพลิ้วเพียงแค่คุณใช้เป็นหรือยัง เมื่อตอนเย็นภรรยาผมเข็นรถลูกอยู่ตรงหน้าบ้านออกไปถนน ผมรู้แค่ว่าตอนช่วงวัยรุ่นผมรู้แค่ว่าถ้าผมมีลูกนะผมไม่เคยเห็นหน้าหรอกไม่เคยเห็นหน้าลูกไม่เคยเห็นหน้าภรรยาหรอกแต่ผมรู้ว่าผมใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยผมเขียนยังไงผมมีวิธียังไง ผมรู้ว่าบ้านต้องยาวประมาณนี้มีเดินรอบจนเหนื่อยอะ ได้โดยที่ไม่ต้องไปสวนสาธารณะก็ได้หรือต้องทำอะไรหรืออะไรยังไง วันนี้ภาพนั้นก็ยังอยู่ในสิ่งที่ผมคิดผมเลยบอกว่ามันจะเป็นจริง ส่วนตัวคุณทุกคนเหมือนกัน ภาพที่เราเห็นทุกวันนี้ผมไม่ได้บอกนะ ว่าฉันไม่ได้อยากได้มันนะอย่างนั้นอย่างนี้ กฎแรงดึงดูดมันจะตอบสนองคุณไม่ใช่เพราะคุณอยากได้อะไรนะครับมันตอบสนองเพราะคุณเป็นแบบไหน คุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการนะครับคุณได้สิ่งที่คุณเป็น ย้ำนะครับ เราส่วนใหญ่ตอนนี้วิ่งตามเงินอ่าสำคัญเลยผมไม่ได้บอกไม่สำคัญนะถูกต้องไหมครับสำคัญ แต่ประเด็นคือ เราลืมไปว่า เราลืมไปว่า บางทีอ่ะ จะทำอะไรดี จะทำยังไงดีเพื่อให้มีเงินเพิ่มใช่ไหมผมผมได้คำถามนี้ประจำ ผมได้คำถามนี้ประจำนะครับจากนักเรียนจากเพื่อนนะครับ แต่บางทีเราลืมไป ว่าเราให้หรือยัง กดนะ ผมบอกเลยนะกดอย่างน้อยอ่ะให้หรือยังอ่ะถ้าสมมติใครทำค้าขายคุณได้ให้ใช่ไหมคุณถึงคุณรู้ว่ามันคือการยื่นหมูยื่นแมว นะครับถ้าในเรื่องของจิตวิญญาณ ถ้าเราอยากจะเป็นอิสระล่ะ แน่นอนผมไม่บอกให้คุณออกหรอกครับนะตัวคุณในเวอร์ชั่นเนี้ย มันดีละ แต่แค่คุณจูนตัวเองกับจิตวิญญาณให้ได้คุณจูนตัวเองกับภายในให้ได้ก่อน แล้วคุณก็แค่ใช้กฎแรงดึงดูด แล้วเดี๋ยวมันก็มาเอง ถ้ามอง step ง่ายๆที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ตัดสินว่าทุกคนเนี่ยทำอาชีพนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีผมไม่ใช่หมอดูนะครับ แต่แค่จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพอะไรคุณจะรู้สึกไม่มั่นคงหรอกครับคุณจะรู้สึกไม่มั่นคงเพราะคุณไม่มีความสุขแล้วไม่อิสระ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ตาม แต่คุณจะมีอิสระและมีความสุขได้ และมีเงินด้วยผมย้ำนะ ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มใช้ ความเป็นธรรมชาติก็คือกฎของธรรมชาติคือกฎแรงดึงดูดกฎแรงโน้มถ่วงพูดไปแล้วมันก็จะดูเหมือนเพ้อเจ้อใช่ไหม มา วันนี้ผมเอาเนื้อหาอันนี้มาให้ เอ่อ เมื่อคืนนะครับ ผมแวบมาได้ ผมก็จดเอาไว้ว่า คุณไม่สามารถสร้างวันใหม่ด้วยการยึดมั่นในเมื่อวาน คุณไม่สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้โดยการยึดมั่นในสิ่งเก่า อย่าวิ่งไล่ตามผีเสื้อ แต่ดูแลสวนภายในของคุณแล้วผีเสื้อจะมาหาคุณนะครับ การดึงดูด การดึงดูดไม่ใช่ไล่ล่า ผมพูดเสมอนะ ความฝันไม่ใช่ไล่ล่า แต่คือการดึงดูด สิ่งที่อยากได้ไม่ใช่ไล่ล่า ไม่ใช่การแข่งแย่ง ไม่ใช่ความเหนื่อย แต่คือการดึงดูด